ครับวันนี้จะมาแนะนำในการแทรกไฟล์เพลง หรือไฟล์เสียงลงใน งานนำเสนอ powerpoint นะครับ สำหรับนักเรียนนักศึกษาหรือผู้ที่สนใจ สำหรับ powerpoint ที่จะนำเสนอใน คลิปนี้ก็คือ เวอร์ชัน 2013 นะครับ ส่วน ท่านใดที่มีเวอร์ชัน 2010 หรือ 2007 ก็สามารถที่จะนำไป ปรับปรุงแก้ไขนะครับ หรือนำไปเป็นแบบอย่างได้นะครับ อันดับแรกเราต้องมีงานใน powerpoint ก่อนว่าเราจะนำเสนองานเรื่องอะไรนะครับ แล้วก็การเตรียมไฟล์เพลง หรือไฟล์เสียงที่เราจะ นำเสนอนะครับ ก่อนอื่นเราก็เปิด งานขึ้นมาก่อนนะครับ งานที่เราเตรียมไว้ นะครับ เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยจะเป็น ลักษณะอย่างนี้นะครับงานนะ ทีนี้การแทรกเนี่ย ให้เราไปคลิกที่แทรก นะครับ แล้วก็สังเกตดูฝั่งทางด้านขวามือจะเป็นรูปลำโพง นะครับ เป็นไฟล์ รูปลำโพงแล้วก็คลิกลูกศรตัวนี้นะครับ ให้เราเลือก เสียง บน PC หรือในเครื่องของเรานะครับ ทีนี้ เราก็จะมีไฟล์เพลงอยู่ในเครื่องของเราเยอะแยะนะครับ เราก็เลือกหาเอานะครับว่าเราจะใช้เพลงไหนนะครับ ในทีนี้ขอ เมื่อเราเจอเพลงแล้วเราก็ไปแทรกนะครับ เมื่อเราแทรกมันก็จะขึ้นเป็น ไฟล์ขึ้นมาอย่างนี้เป็นรูปลำโพง แล้วก็ด้านล่างจะเป็นการเล่นนะครับ กด play นะครับ ลองดูนะครับ แล้วก็หยุดนะครับ เปิดขึ้นมาครั้งแรกเนี่ยมันจะมี ด้านบนเมนูบาร์ตรงนี้นะครับ มันจะไม่มีสไตล์ในการเล่น ให้เราไปคลิกที่ เล่นแบบเบื้องหลังหมายความว่า เมื่อเรานำเสนองาน powerpoint เนี่ย รูปลำโพง ตัวนี้นะครับ ก็จะซ่อนอยู่ด้านหลังจะไม่โชว์ขึ้นมานะครับ จะไม่โชว์ขึ้นมา แล้วมาดูตัวนี้นะครับ การเล่นเนี่ยคือมันจะเริ่มเล่นอัตโนมัติหมายความว่าเวลาเรานำเสนอเนี่ยเราไม่ต้องกด play คือมันจะเล่นให้เราอัตโนมัติได้เลยนะครับ แล้วก็จะเล่นทั้งสไลด์ทั้งหมดนะครับ สไลด์ทั้งหมดเนี่ยมันมีสมมุติว่ามี 50 สไลด์ มันก็จะเล่นให้เราทั้ง 50 สไลด์โดยที่เราไม่ต้อง ไปทำอะไรมันนะครับ เมื่อเพลงจบสมมุติว่าเราเล่นไปเรา เล่นได้ประมาณ 20 สไลด์ครับ มันก็จะ วนได้อีกนะครับจบ 20 สไลด์แล้วก็สไลด์ที่เบียดมันก็จะเริ่มเพลงอีกวนไปเรื่อยๆนะครับทีนี้ในระดับเสียง เนี่ยเราก็ปรับให้เป็นเสียงเบานะครับ เสียงเบาถ้าเสียงดังไปมันก็จะไม่ดีนะครับ หรือ ถ้าเราไม่ปรับตรงนี้นะครับเราก็มาปรับตรงนี้ก็ได้นะครับรูปแบบลำโพงตรงนี้ครับ เราก็เลื่อนลงมาแล้วก็ลองฟังดูนะครับเลื่อนลงมาฟังดูนะ เบาไปนะครับแล้วก็เล่นกันอีกได้นิดนึง เล่นดูนะครับ ถ้าเบาไปแล้วก็ปรับขึ้นอีกนิดนึง เล่นดู โอเคครับถ้าเราได้แล้วเราก็ ลองเล่นดูนะครับ เมื่อเปิดขึ้นมามันก็จะเล่นเพลงให้เราอัตโนมัตินะครับเราก็ สามารถเปิดเฟรมต่างๆได้ โดยที่เราไม่ได้ต้องสั่งหยุดเพลงนะครับ เมื่อพอใจแล้วเราก็สิ้นสุดการนำเสนอ นะครับเพียงแค่นี้เองครับ แล้วก็เราก็บันทึก แล้วก็เก็บไว้นะครับ